ไอ้พวกหมั่นโถวที่บอกว่ากูสักสีไม่สดนี่มึงมาดูเนี่ยเป็นตัวอย่างเนี่ยอันนี้สักได้แค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย คือกูสักสีดำสียังสดเลยเนี่ยมึงดูเนี่ยกูสักสีดำเนี่ยกูไม่ใช่ได้ได้สักสีกูสักสีแค่สีฟ้าเนี่ยสียังสดเลยโอ้ยคือที่มันสดเพราะว่า ผิวขาวเข้าใจไหมผิวขาวปุ๊บ ไม่ว่าจะสักสีอะไรมันก็สดไปหมดอะเนี่ยขนาดสักสีชมพูด้านๆเนี่ยตรงแก้มอะมันยังดูสดเลยเนี่ย เนี่ยสักสีดำเนี่ยมันยังสดเลยเข้าใจไหม ถ้าไปสักสีดำกับคนผิวดำอ่ะแล้วก็มาถ่ายให้ดูมันยังไงมันก็ไม่สดหรอกไอ้เนยถั่วเอ้ยพวกมึงมันไม่รู้อะไร โอ้ย เอามาดูใกล้ๆกัน อะไรนะชื่อทอนางบุญโทหน้าขาวเออเดี๋ยวจะต้องมาหานอนเนนถ้ำมองอีกเอาโอ้